เดี๋ยวนี้นะครับก็ผมก็มีแผนการชั่วร้ายนะครับผมนะ มา รออีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยมาอยู่กับน้องหมอกครับผมนะสวัสดีน้องหมอกด้วยนะครับนี่น้องหมอกโอเคอ่า น้องหมอกเดจิซามะนะครับผมเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาคิดแผนการชั่วๆเร็วๆนะครับ โดยที่ผมเนี่ยจะ เออเป็นกบฏนะครับผมนะกดออก clan นะผมนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมจะกบฏเอ่อบูซี่ครับผมนะเพราะว่าตอนนี้บูซี่เป็นหัว clan เค โอ ดี อยู่นะครับ เนื่องจากว่า เออบูซี่ทำ Pirate King อยู่ครับผมนะ Pirate King อีกแล้วนะครับเออ clan ผมกำลังทำ Pirate King กันอยู่ไงนะครับผมแล้วตอนนี้คือถึงคิวของบูซี่ละ นะครับอ่าแล้วทีนี้เนี่ย คือตอนเนี้ย <laughs> นะครับผมจะลองกบฏดูนะครับผมนะอ่ากบฏบูซี่นะครับผมนะผมอยากรู้ว่าแบบบูซี่เขาจะเป็นยังไงครับผมนะซึ่งตอนนี้เนี่ยบูซี่เนี่ยเขา รออยู่ในเซิร์ฟ V แล้วนะครับผมเออรออยู่ในเซิร์ฟ V แล้วนะก็เดี๋ยวผมจะ ไปหาเขานะครับผมนะโดยการนี่เลยครับเดี๋ยวผมจะออก clan ไปครับผมนะเพื่อความเนียนนะครับ แล้วพอออก clan ไม่พอนะเดี๋ยวผมใจนี่ <laughs> เดี๋ยวผมจะแกล้งเขานะครับว่าถ้าอยากเอ่อให้ผมดึงผมเข้า clan อ่ะไปเป็นหนึ่งหนึ่งกับเออผมนะครับผมนะผมถึงจะให้เข้า clan <laughs> นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเซิร์ฟบูซี่กันเลยนะครับผมตอนนี้
Maru Shop บริการเติม Robux แบบ วี ไอ พี Server กับ ไอ ดี Pass บริการกดผลและ game pass map Blox Fruits แล้วก็กดเพจแมตช์ All Star Tower Defense อีกด้วยนะครับ ถูกขนาดนี้ก็รีบไปใช้บริการกันสิครับแบร์ช็อปร้านของหมีแข็งบริการกดผลและ game pass map Blox Fruits มีกดเพจ All Star แล้วก็รับฟาร์มราคาถูกด้วยนะครับ สนใจลิงก์ใต้คลิปเลย
อีดิทไหมช็อปร้านรับฟาร์มโนหนึ่งบอกเลยว่ารับฟาร์มหลาย map มากจะได้ map ไหนทักไปเลยครับนะแล้วก็ยังมีรับกดผลปีศาจอะไรต่างๆด้วยนะครับนะบอกเลยว่าร้านนี้ครบเครื่องนะครับลิงก์ใต้คลิปเลยบอนโวช็อปบริการเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass แล้วก็ยังมีกดของ rate แปดไม่ว่าจะเป็นผลปีศาจเพชร All Star แล้วก็ game pass แบบ Blox Fruits นะครับลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผมโอเคโอเคครับตอนนี้ตอนนี้มาแล้วครับตอนนี้บูซี่มาแล้วเดี๋ยวเราเอาเราออกออกออกจากออกจากหน้าหน้า safe zone แบบทำเป็นไม่อยู่ เออเดี๋ยวดูเขาจะออกมาป่ะ <laughs> มาแล้วเขาอยู่ใน safe zone แล้ว <laughs> ตอนนี้ยังไงครับก็เชิญ clan หรือไม่ครับบูซี่เข้าเซิร์ฟมาแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าบูซี่เขายังไงครับ <laughs> เขาจะเชิญ clan มาหรือเปล่ายังไงครับ เออเชิญเชิญ clan แล้วเชิญ clan แล้วแต่แต่ผมยังไม่เข้าผมยังไม่เข้าเชิญแล้วเชิญแล้วแต่ผมยังไม่เข้าเดี๋ยวผมต้องบอกก่อนว่าบูซี่ <laughs> คุณเออคุณบูแบบคุณบู เอากับผมรอบหนึ่งก่อน เดี๋ยวผมเข้าแคน <laughs> เย้เย้เย้เขาออกไหมเขาออก safe ไหมเขาออก safe zone ไหม ally ไหมนะเดนเดนจี ally ไหม ally ไหม เขาเห็นภาษาไทยในเกมเปล่าวะ เขาเห็นภาษาไทยในเกมผมไหมวะ ยังไงครับ เดี๋ยวเรามาดูโฉมหน้าบูซี่กัน เขาเขาเชิญหมอเข้าแคนว่าหมอเขาเชิญหมอเข้าแคนว่า
เขาเขาเชิญผมเข้าแคร์ละเดี๋ยวผมจะขอหนึ่งหนึ่งด้วย
ขอหนึ่งกัน ไม่เปิดแชทในเกมอ่านว่าบูซี่ทำอะไรอยู่ หนึ่งหนึ่งกับผมรอบหนึ่งหน่อย ยังไงครับ ยังไงครับ เออเอาเอาตามจริงเนี่ยบูบูซี่เอาบูซี่เยอะไหมวะ เอาเอาตามจริงเนี่ยนะครับบูซี่เนี่ยเป็นคนที่แบบเจ้าระเบียบมากนะครับผมนะแล้วก็เป็นค่อนข้างจะเป็นคนแบบทางการมากนะครับผม เวลาแบบใคร ออกอะไรเงี้ยคือแบบจริงจังมากนะครับอ๋อไปทำงานต่อบอกเอ้ยรอบนึงไม่ได้เหรอโอ้โหไม่ไม่เข้าแคร์นะรอบนึงรอบนึง <laughs> รอบเดียวพอรอบเดียวพอ รอบเดียวพอ
อืมกบฏที่แท้จริงไง
กบฏที่แท้จริงไงเออต้องแบบ เราต้องมาต้องแลกเลือดกันก่อนเราถึงจะได้ถึงจะได้กลับเข้าแคน ถ้าไม่ไม่มีการแลกเลือดมันไม่ได้ใช่ไหมหมอบ <laughs> เอาแบบเรามีการแลกเลือดกันก่อนสักรอบนึง <laughs> เฮ้ยบูซี่ไม่ตอบวะทำไมไม่ตอบไม่ตอบ เฮ้ยไม่ตอบได้ไง โอ้โหเอารอบเดียวพอบูซี่เอาบูซี่เอาเปลี่ยนผลแล้วบูซี่ เอา <laughs> บูซี่ หรือว่าบูซี่เขาเช็คว่าว่าผลอะไรขาย <laughs> ตอนนี้ครับหัวแคนอยู่ที่ห้าร้อยหกสิบห้าล้าน <laughs> ยังไงครับจังหวะนี้บูซี่เขาทำอะไรอยู่ เดี๋ยวมาดูชมหน้าเขานะครับ อ๋อโอเคโอเคอ่ามาได้ครับมาเลย <laughs> โอเค ใช่ฝ่ายกบฏแบบต้องต้องมีการแลกแลกเลือดกันหน่อยโอ้โหเซิร์ฟ ping ด้วย <laughs> เซิร์ฟ ping ว่าเท่าไหร่นะ อ๋อโอเคพอพอเล่นได้อยู่ <laughs> อ่าต้องแบบต้องมีการแลกเลือดกันบ้าง เราตายไหม เอาตายไหม เอาโนโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะเอาตายเดี๋ยวผมจะเอาตายนะท่านผู้ชมผมจะแกล้งเขาแบบสุดสุดยอดเลยเดี๋ยวผมจะเอาตาย <laughs> เอ้ยพร้อมพร้อมโอเคโอเคบอกบอกนะบอกนะ เดี๋ยวจะเอาตาย <laughs> มา มาแล้วโกแล้วเอ้าบูซี่ความรู้สึกช้าเหรอไอ้บูซี่ความรู้สึกช้าเหรอ เออความรู้สึกช้าเหรอเราเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยความรู้สึกช้าเหรอ อืมความรู้สึกช้าเหรอเรา บูซี่ยังไงครับ เอ้าบูซี่ยังไงครับ ยังไงครับบูซี่ความรู้สึกช้าหรือเปล่า อุ้ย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  อุ้ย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 เขาใช้ได้อยู่นะเขาเล่นล้อสวน ยังไงครับยังไงครับเล่นล้อสวนโอเคได้เลย โอเคผมไม่ประมาทดีกว่าเดี๋ยวผมแตก ยังไงครับบูซี่ยังไงยังไงโอ้ยเขาจะเน้นแบบเน้นดูดไว โอ้โหไม่เข้าเลยนี่หว่าบูซี่เล่นแบบรอสวนอย่างเดียวเลย รู้สึกว่าเอาบูซี่จะปิงด้วยเหรอ อ๋อบูซี่ปิงด้วย โอเคโอเคเราไม่ได้ถึงอ้าวอ้าว เข้ามาติดไฟ บูซี่เล่นแบบเคาน์เตอร์แบบของแท้เลยครับ <laughs> เล่นแบบเคาน์เตอร์แบบของแท้เลยแบบพลาดคือแบบโดนสวนเลยอ่ะ เอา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  รอสวนใช่ไหมรอสวนใช่ไหมรอสวนใช่ไหม รอสวนใช่ไหม รอสวนใช่ไหมบูซี่รอสวนใช่ไหม รอสวนใช่ไหม
ถึงจะปิงเราก็ไม่สนเพราะเราเพราะเรากบฏ
ใช่กบฏกบฏเราแบบต้องต้องมีการแลกเลือดหน่อย
บทให้ถึงที่สุด
เอาเอา เราต้องแบบมีการแลกเลือดหน่อยบูซี่แบบเล่นรอสวนแบบ อุ้ย อุ้ย เขาน่าจะปิงจริงแหละผมว่า เอ้าเนี่ยปิงเอ้าปิงเหรอปิงเหรอ <laughs> ปิงเหรอปิงมีค้างด้วยนะมีค้างด้วยมีค้างด้วย มีค้างเหรอ อุ้ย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 เขาสวนเขาสวน เขาแบบเล่นรอสวนอย่างเดียวเลยเนี่ยบูซี่เนี่ย ยังไงครับบูซี่ <laughs> ยังไงบูซี่ <laughs> ข้าประเมินพลังของเจ้าต่ำไปบูซี่ข้าประเมินพลังของเจ้าต่ำไป นี่ข้าประเมินพลังของเจ้าต่ำไปเขาพุ่งเข้าหาเลยเล่นรอสวนใช่ไหม ประเมินพลังของเจ้าต่ำเลยจริงๆด้วยบูซี่ โหบูซี่เขาแบบเขา เล่นรอสวนอย่างเดียวแล้ว <laughs> โอ้โหผมจะสู้ไงวะเนี่ย เอ้า เอ้า เอ้าเอ้ยเอ้ยเขาปิงเขาปิงเขาปิงเขาว่าอยู่ทำไมนี่ <laughs> โอ้ปิงมันก็มีข้อดีนะแบบบางทีแบบกระเด็นไปแล้วมันมันไม่อยู่มันแบบมันอยู่กับที่อ่ะเออ มันไม่ไปต่อคอมโบ <laughs> บูซี่คงหาวิธีแบบสู้อยู่แบบจะสู้ไงว่าแบบเน็ตปิงไงฮะ เออเอ้ย <laughs> ยังไงเอ้าบูซี่ยังไงต่อหน้าต่อตาอย่างเงี้ย ปิงมันก็มีข้อดีเหมือนกันเนี่ยคือแบบมันอยู่กับที่ครับมันจับทางไม่ค่อยถูกว่าแบบจะไปทางไหน อ้าวยังไงครับบูซี่ครับยังไงครับอุ้ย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  บูบูซี่เขาเออเขารอสวนจริงๆแหละผมว่า เอารอสวนอย่างเดียว <laughs> อ้าวเรียบร้อยครับ <laughs> นี่ครับฝ่ายกบฏ ฝ่ายกบฏเป็นฝ่ายชนะ <laughs> เอ้ยหยอกหยอกหยอกครับหยอกหยอก <laughs> อันนี้ผมกวนตีนเขานะครับ เออผมว่าเขาน่าจะปิงแหละผมว่าเขาปิงจริงครับปิงปิงแบบของแท้เลยครับยังไงครับต่อไหมต่อไหมต่อไหม ก็ต่อไหมต่อไหม เออเขาจะต่อไหมหรือยังไงครับ เปิดไม่เปิดพีพีด้วย หมอกหมอกต่อครับหมอกต่อกบฏกบฏไงกบฏสายเลือดกบฏกับเขา บูซี่เขาแบบยังไงครับเราเราอยากรู้ครับรู้ความรู้สึกของเขานะครับ โดนกบฏ ไล่ล่าครับ บูซี่ยังแบบผมพูดไม่ออกนะครับว่าทำไมแบบ เขาเวฟเอาอีเวฟเอาจะเวฟทำไมทักทายเหรอ เอาบายบายเหรอเอาเอายังไงครับ บูซี่ยังไง เอ้ยยังไงครับบูซี่ยังไงครับ เปิดพีพีไหมใส่แว่นโดฟาแล้วยังไงครับ ใส่แว่นโดฟาไหมเอ้า <laughs> ยังไงครับเอาปิงเดินค้างด้วย <laughs> กบฏ ดู ท่านผู้ชมดู ดูน้องหมอก ตั้งชื่อแคนกบฏโอ้ เดี๋ยวนี่เป็นกบฏครับกบฏ นี่ครับสองสายเลือดกบฏ ครับเดี๋ยวเรามาดู reaction ของ บูซี่นะครับ บูซี่เขาจะทำยังไงนะครับกับการ เจอกบฏสองคนอย่างนี้ เฮ้ย อันนี้แบบเป็นเป็นครั้งแรกเลยนะที่ผมแบบทำคลิปแบบกบฏอย่างเงี้ยเออแบบแกล้ง แกล้งแกล้งออกกฎออกแคนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบไล่ฆ่าอย่างเงี้ยนะครับ แต่นี่ผมไม่ได้ไล่ฆ่านะอันนี้ผมหนึ่งหนึ่งอันนี้หมอไม่พูดว่าอะไร
เขา เขาถึงกับนิ่งแหละ
เขานิ่งไงนิ่งแบบไม่เคยเห็นกบฏไงแบบ เออเราเป็นกบฏไม่รู้ว่าท่านผู้ชมเคยดูเรื่องอันนี้ไหมเรื่องไออาคาเมกาคิวไหมเออกบฏไงแบบอยู่ฝ่ายไนเลสอ่ะ แบบฝ่ายอยู่ฝ่ายกบฏเพื่อที่จะต้องการจะปฏิวัติเมืองอย่างเงี้ยเออไม่รู้ท่านผู้ชมเคยดูแบบเรื่องอากาเมกาคิวไหม <laughs> โคตรปั่นเลยท่านผู้ชม ไอ้เหี้ย ยังไงครับ ถ้าเจ้าอยากได้ตัวข้าเจ้าต้องชนะกบฏให้ได้ ไอ้เหี้ยโคตรปั่น โอ้โหเขาบอกโอ้ คงจะแบบพูดอะไรไม่ถูกครับจังหวะนี้ ไอ้นี่ไงเป็นเราพวกเราเป็นไนท์เลสไงเออ เราเป็นฝ่ายกบฏไนท์เลสจากเรื่องอากาเมกาคิวไง ไม่รู้ท่านผู้ชมเคยดูเปล่า ถ้าท่านผู้ชมเคยดูก็นั่นแหละครับ อาจจะรู้เนื้อเรื่องมันเป็นยังไงบ้าง <laughs> เออปั่นจริงนะ
นี่นี่เขาเหวอแดกหรือว่าเขาปิงก็ไม่รู้แหละยืนนิ่งเลยอะ
เอองงมาก เขาน่าจะแบบน่าจะเหวอแหละเพราะว่าเขาไม่เคยเห็นผมแบบ <coughs> อันนี้พูดจริงนะเขาไม่เคยเห็นผมแบบ กบฏอย่างนี้เลยนะเออวันนี้ผมแบบรอบที่ผมทำจริงไงนะครับ <laughs> มันก็เลยเป็นอย่างนี้นะเขาเลยแบบงงเลย <laughs> เดี๋ยวเราถามเขาว่าอยากอยากได้ผมเข้าแคนกลับไหม <laughs> อยากให้ผมกลับแคนไหม <laughs> เขาตอบไหม รอดูคลิปครับเอ้าเขารู้ด้วย <laughs> เฮ้ยเขารู้ก่อนอ่ะอะไรวะแม่งไม่รู้ เขา เขารับรู้ได้ไงว่าผมอัดคลิปแม่งมันไม่ไม่ไหวเลยไม่ไหวแบบนี้ไม่ไหวครับท่านผู้ชม เออไม่ไหวไม่ไหวนึกว่าจะแบบ จะเซอร์ไพรส์แบบหัวร้อนอะไรอย่างเงี้ยโอ้ อัดคลิปอะไรเดี๋ยวผมบอกผมไม่ได้อัดคลิป นะผมไม่ได้อัดคลิป เขาจะเชื่อไหมวะเออเขาจะเชื่อป่ะว่าผมไม่ได้อัดคลิป <laughs> ไม่ได้อัดคลิปมาเดี๋ยวออกจากกลุ่มกบฏดีกว่า อ่าให้เขาเชิญแคนเขา มามามาบูซี่มาดึงมาดึงตัวกลับไป เอาไม่กลับฆ่านะบอกก่อนเอาไม่กลับฆ่าอีกรอบนึงนะบอกให้ ยังไงเอาดึงไหมจะดึงไหมจะดึงเข้าแคนไหม จะดึงไหม ถ้าไม่ดึงนี่เอ้าถ้าไม่ดึงโดนกบฏอีกรอบนะเอ้า ยังไงยังไงยังไง ไม่ไม่ไม่ดึงกลับผมกบฏอีกรอบนะบอกเลย เออผมผมว่าพอดีกว่าวะเออดึง เออดึงดึงดึง นี่คือการกบฏ King of Duo ครับผมนะไม่เป็นไรครับผมไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าไม่ใช่กิจทัศน์ครับผมถ้าเป็นกิจทัศน์นี่ผมคงโดนด่าตายแล้วครับทำอย่างนี้ เชิญมาแล้วอ่าโอเคเรียบร้อยครับกลับเข้าแคนครับผมโอเคทีนี้รอ น้องหมอกเดนจิซามะนะครับกลับเข้าแคน อ่าโอเคก็ สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะผมนะถ้าชอบใจไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับผมก็ ขอบคุณทุกๆการติดตามนะครับนะถ้าเกิดอยากให้ทำคลิปอะไรอีกคอมเมนต์มาได้เลยนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรเดี๋ยวเรามาดอติดตามดูกันได้เลยนะครับผมนะกับผม Shiro Kung นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมกับน้องหมอกขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม